สวัสดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากจีนจะแผ่ปกคลุมลงมาถึงบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ซึ่งก็จะทำให้บริเวณภาคอีสานนั้นจะมีอากาศเย็นลมแรง และอุณหภูมินั้นจะลดลงอีก สี่ถึงแปด องศาค่ะ ส่วนที่บริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สามถึงหก องศานะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมและแผนที่อากาศจะเห็นว่าขณะนี้มวลอากาศเย็นปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากจีน ได้แผ่ปกคลุมลงมาถึงบริเวณประเทศเวียดนาม และก็ที่บริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วคาดว่าจะแผ่ปกคลุมลงมาถึงทั่วบริเวณประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ และก็จะแผ่ปกคลุมอยู่ต่อเนื่องนะคะ ไปจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนนั้นดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงกันไปด้วยนะคะสำหรับบริเวณภาคใต้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เห็นอยู่นี้จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งก็จะทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ไปจนถึงวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะส่วนภาพรวมของสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดที่บริเวณยอดดอยและยอดภูทางภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ ในช่วงนี้จะอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดบนภาคพื้นดินในช่วงนี้ สิบห้า องศาเซลเซียสนั้น อยู่ที่บริเวณจังหวัดนครพนมนะคะ โดยยังมีฝนด้วยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่บริเวณภาคกลาง บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ ด้านฝั่งอ่าวไทยยังมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะโดยพื้นที่ภาคเหนือในช่วงนี้จะมีอากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้า กับยังมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้อยู่ที่ระหว่าง สิบเจ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่บริเวณยอดดอยนั้นจะมีอากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ระหว่าง เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่บริเวณยอดภูระยะนี้อากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ระหว่าง เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางระยะนี้มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้า และยังมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยที่ภาคกลางอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยที่บริเวณกรุงเทพและปริมณฑล ช่วงนี้ยังมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกระยะนี้มีเมฆเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ยังมีหมอกบางในตอนเช้า รวมทั้งยังมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ช่วงนี้ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ยังคงมีเมฆเป็นบางส่วน แล้วก็ยังมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยมากก็จะมีฝนทางด้านฝั่งอ่าวไทยค่ะ โดย อุณหภูมิเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ระยะนี้ด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะ บริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนี้นะคะ จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ช่วงนี้ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ระยะนี้เป็นช่วงเวลาที่อากาศนั้นกำลังจะเปลี่ยนจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ อาการเหนื่อยและเพลียเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่โรคค่ะ แต่ว่าเราจะรู้สึกเหมือนกับร่างกายกำลังปรับตัวกับอากาศที่เปลี่ยนไปนะคะ ดรฟรังก์ เฟสเทเลอร์ แพทย์ชาวเยอรมันจากเมืองเบอร์ลินกล่าวว่าเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง ร่างกายของเรานั้นจะต้องการเวลาในการปรับตัวอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ พร้อมกับได้ให้ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่ไวกับอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ ห้า ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งควรเข้านอนให้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่สองควรดื่มน้ำให้มาก เนื่องจากความดันโลหิตต่ำนั้นจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ซึ่งภาวะขาดน้ำก็ทำให้มีลักษณะอาการดังกล่าวด้วยเช่นกัน ข้อที่สามควรออกกำลังกายเพื่อช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ด้วยการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เช่นการวิ่งจ็อกกิ้งเดินเร็วว่ายน้ำ หรือว่าในช่วงที่เพิ่งจะตื่นนอนก็ควรยืดเส้นยืดสายบนเตียงก่อนที่จะลุกขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ควรจะอาบน้ำเย็นสลับกับน้ำอุ่น โดยให้ลองอาบน้ำเย็นๆหรือว่าใช้วิธีรดน้ำเย็นที่แขนและขาเพียงเท่านั้นก็ได้ก่อนที่จะตามด้วยน้ำอุ่น ข้อที่ห้านะคะควรเลือกที่จะกินอาหารที่ย่อยง่าย เพราะว่าอาหารที่ย่อยยากนั้นจะเป็นการสร้างภาระให้กับร่างกายค่ะ ข้อแนะนำทั้งห้าข้อนี้สามารถที่จะเริ่มลงมือได้นะคะในช่วงที่สภาพอากาศนั้นกำลังจะเปลี่ยน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ที่ร่างกายของเราต้องการเวลาในการปรับตัวค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ